เซลมอนดอง หอยนางรมดอง กุ้งดอง อันนี้ก็เซลมอนดอง แมงกะพรุนดองน้ำปลา
ยิงกับคุณจะทำ
สาหร่าย น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ข้าวญี่ปุ่นไม่มีข้าวสวยหลังบ้านมี
ผู้ที่
ซีฟู้ดหอยนางรมไม่เคยกินที วันนี้เสียงแหบ
นี่คือของที่หายากนะหมามา
จุ่มจุ่ม
อร่อยดีนะ
หวานเค็มเลย
ปาจิ้มเร็ว
ใช่จะชิมไหมล่ะ
หวานเค็ม ร้านประจำ กินมันต้องให้ เวลาที่กินต้องกินให้อิ่ม
โอ้ไม่หนังนมเดียวด้วย
เขาเคลมว่าเป็นแซลมอนสด หนังเครื่องบินนะแซลมอนก็ น้ำจิ้มเราชอบน้ำจิ้มผีเศร้านี่
ของเขาก็อร่อย
คำแมว
กุ้ง น้ำจิ้ม หัวเทียม
อืม
หอยนางรม ก็น้ำจิ้ม กรอบ
ตรงนี้กุ้งร้านพี่นั้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองชิมกุ้งดูเป็นไงบ้าง
แมงกะพรุนเธอฉันไม่เคยกินจ้ะ
ลองกินได้อร่อย
นอนอันนี้เกี้ยว
โอ้ อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
แก ที่ไหน มีมันรู้จักใช้ทีนี้ด้วย
หยิบมาหน่อยนะ หยิบมาหน่อย
มามา ป๊าป๊า
ครับ
ทำไมว่าทำไมนึกถึงไป นึกฉันมันแก่งของแมว